สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lighthouse Travel กับซีรีส์ Iceland เราจะมาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวในรูปแบบ Travel Commentary จากประสบการณ์การท่องเที่ยวของพวกเรา
กับผมนะครับโก้ครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ
ก็จะเป็นการคุยกันแบบสบายๆ
ใช่
กับภาพที่เราถ่ายเก็บมาได้เนาะ
ใช่ แล้วเราก็จะร้อยเรียงเรื่องราว พูดคุยเน้นประสบการณ์เกร็ดการเดินทาง แต่ว่าจะไม่ได้เน้นข้อมูลหนักๆ หรือประวัติศาสตร์เยอะขนาดนั้น
ก็เราไปเจออะไรมาถ่ายติดอะไรมาก็พยายามจะมาเล่าให้ผู้ฟังฟังกันแล้วกันครับ
วันนี้เราก็จะกลับมากันที่ทริป Iceland การเดินทางวันที่ 12 ต่อจากเมื่อวานนะครับสำหรับภาพรวมในวันนี้อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเราเมื่อคืนนะ ดูไม่มีความเหมือน <laughs> โรงแรมหรือที่พัก ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นเหมือนพวกโกดังนะเพราะมันติดท่าเรือไงเป็นโกดัง
แต่ว่าข้างในมันโอเคนะ แล้วก็บรรยากาศรอบข้างก็โอเคนะครับ
ข้างๆมันมี
ค่อนข้างชิลหน่อยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับก็ชิลมากชิลมาก
ใช่ นี่ วันนี้ค่อนข้างที่จะครึ้มนิดนึง แดดไม่ค่อยออก แล้วก็พอเช้ามาเนี่ย เราไม่ได้สายมากอะแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้เช้าตรู่เหมือนทุกวัน
ใช่แต่ว่าคนเขาจะออกกันไปเร็วมากเลยไงเมื่อกี้ที่เห็นนะก็คือแบบรถออกไปกันหมดแล้วอะไรเงี้ยจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่คันเท่าไหร่ แล้วก็ตรงข้ามตรงนี้ใกล้ๆกันระหว่างทางออกเมือง มันจะเป็นฉากในหนัง Water Mitty จากเรือประมงอะเข้ามาจอดที่ท่าที่พระเอกต้องแย่งจักรยาน อันเนี้ยเป็นทางผ่านเราก็เลยแบบถ่ายมาแล้วก็ให้ดู ภาพกันนะครับสำหรับบรรยากาศ
เราไปจำลองวิ่งมาด้วยนี่นะเก็บตกนะโดยการเลียนแบบวอเตอร์มิตตีมา
นี่ เสียดายไม่มีจักรยานจะแย่ง อันนี้ก็เส้นทางกลับ ถนนก็ค่อนข้างขับง่ายเหมือนเดิมรถไม่เยอะรถมันจะเริ่มแน่นๆขึ้นเรื่อยๆตอนใกล้ๆเข้าเมืองหลวงอ่ะ
บรรยากาศของวันนี้สำหรับพี่คือเริ่มผ่อนคลายแล้ว เพราะว่าเราทรหดมาตลอด10วัน
<laughs>
แล้วก็ฟีลของพี่จะเริ่มรู้สึกว่าโหยหาความเป็นเมืองแล้วอ่ะก็
อ๋อ
โอเคนะพอเราวางแผนไว้ประมาณว่าได้พักอยู่ในเมืองประมาณสัก2คืนมั้ง ใช่ไหม
แต่หลังจากนั้นเราก็จะเมือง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 แล้วนะ
ฟีล มันเลยทำให้พี่รู้สึกถึงความแบบสบายใจที่กำลังจะได้เจอกับสิ่งในอนาคตนะ
อืม เราก็แวะมากินเบเกอรี่กินอะไรรองท้องกันอยู่ตรงนี้เราก็มีโบนัสซูเปอร์ด้วยปั๊มน้ำมันอันนี้คือใกล้ถึง Reykjavík แล้วแต่ยังไม่ถึง
อันนี้เราฝากท้องไว้ที่นี่นิดนึงเป็นเบเกอรี่แล้วก็มีกาแฟให้ทานนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านในหนัง Water City เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าอันนั้นเขาทำเป็นเหมือน ร้านฟาสต์ฟู้ดอ่ะ
เขา mock ขึ้นมาใหม่หมด
เขามองขึ้นมาใหม่หมด แต่นี่คือคนเยอะมากเนี่ย
ไม่รู้เป็นเพราะว่ามันอร่อยหรือว่ามันหายาก
มันไม่ค่อยมีอะไรกิน
<laughs> มันค่อยมีอะไรกิน
เราก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะรีบกินรีบเข้าเมืองเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนเราคุยกันว่าถ้าพรุ่งนี้อากาศโอเคสภาพโอเคเราจะไปดูภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ซึ่งถ้าเราไปตรงนั้นน่ะเท่ากับว่าเราจะเหลือเที่ยวในเมืองอ่ะแค่วันนี้แหละ เราก็เลยตั้งใจว่าจะรีบไปให้ถึงเร็วหน่อยอย่างน้อยเรามีเวลาสักครึ่งวันสำหรับการเที่ยว อันนี้เข้าเมืองจากถนนที่จะเป็น2เลนนะสวนกัน ตอนนี้ก็จะเป็นถนน6เลนแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันเพราะเราต้องใกล้คืนรถแล้วเหมือนกัน
ขับในเมืองก็ระวังไว้นิดนึงนะครับเป็นเรื่องของความเร็ว ที่เราต้องดูดีๆแล้วก็ถนนขับไม่ยากเท่าไหร่ เข้าใจง่ายแต่ว่าถ้าเกิดต้องดู Google Map ไปด้วยเนี่ยด้วยวัฒนธรรมการขับรถมันอาจจะไม่ได้เหมือนบ้านเรามากนักอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึง
อันนี้เราก็ แวะมาจอดเติมน้ำมัน ถ้าใครไม่เคยเติมจริงๆก็ไม่ได้ยากเนอะไม่ต้องกลัวแต่ว่าอาจจะต้องดูเรื่องบัตรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงมันอาจจะซื้อเป็นการ์ดมันทำได้หลายอย่างหรือว่าจะแบบบอกเขาว่าเป็นหัวจ่ายอันไหนแต่หลายๆครั้งที่เราประสบปัญหาก็คือการ์ดบางทีเราเสียบเข้าไปมันต้องใช้ PIN เราอาจจะต้องจด PIN ของเราไปก่อนจริงๆ credit card ของเราทุกอันน่ะมันมี PIN อยู่ ถ้าบัตรใช้ไม่ได้จริงๆก็ต้องซื้อเป็นแบบบัตรเติมเงินน่ะแล้วก็คอยเติมเอา
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นเขตโซนใหม่ของเขานะฮะก็บอกพี่โก้ว่าเอ้ยเดี๋ยวพาไปกินน่าจะคิดถึงอาหารเอเชีย มันก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว Walk on กระทะเหล็ก
คืออันเนี้ยความจริงพี่เล็งมาระหว่างทางเรื่อยๆนะตอนที่เราแวะเข้าไปในเมืองบางที่มันก็มีเหมือนกันนะ Walk on ดังนั้นไอ้ Walk on จริงๆเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับฟาสต์ฟู้ดเอเชียที่เปิดอยู่ทั่วไปใน Iceland นะ
ใช่ คือหลักการมันอะง่ายๆอันนี้เห็นแล้วซ้ายมือนี่
อยู่ข้างหน้า
Walk on หลักการมันง่ายๆมันก็จะมีเครื่องก็เลือกเส้น เหมือนบ้านเราอะเอาเส้นมีบะหมี่เอาอะไรอย่างนี้แต่ว่าความแปลกก็คือมันเลือกซอส จะเอาซอสฮกเกี้ยนจะเอาซอสแบบนี้ซอส อะไรก็ว่ากันไปแบบอาหารจีนน่ะแล้วเขาก็จะให้เลือกใส่อะไรบ้างเราเลือกได้ไงแบบใส่กุ้งใส่เนื้อใส่หมูมันก็จะเพิ่มราคากันไปนี่
เรามา Walk on Walk on อยากกินมาหลายวันแล้วเห็นมันขายอยู่หลายที่แล้วกัน เรามาดูกันว่า อะไรนะ ซอสอะไรซอสอะไรซอส อ๋อ เอากลับไปทำดีกว่าอยากทำมากเลย ซึ่งเข้าใจว่าคนที่คิดอ่ะก็เอาวัฒนธรรมแบบตะวันตกมาใช้นะ
อ่า
คือเป็นลักษณะที่อ่ะสมมุติเราคิดถึงเบอร์เกอร์ก่อนก็คือมีขนมปังสมมุติเราไป
อ่า
Subway อย่างเงี้ย ก็ต้องเลือกขนมปังเลือกผักเลือกแฮมหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกป่ะ
อืม
เหมือนกันเลยวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นกับ Walk On ก็คือคุณต้องเลือกเส้นเลือกซอสเลือกอะไรแล้วเขาจะปรุงให้
ให้คิดถึงเหมือน Subway ใช่ป่ะ
อืม
เออคือรสชาติมันเป็นฝรั่งนะเนี่ย
อืม
เขาก็จะให้เลือกแบบเลือก flavor ก่อนแล้วก็เลือกท็อปปิ้งแล้วค่อยเลือกอะไรเงี้ยเลือกซอสเลือกอะไรเขาจะมีอยู่1 2 3 4อะไรอย่างงี้ เรากินอิ่มเสร็จแล้วเราก็ขับต่อเพื่อเข้าที่พักก่อนที่เราจะแบบเราไม่ขับรถแล้วเดี๋ยวเรา จะเดินเล่นกันในเมืองแทน อันนี้เราก็ขับหาที่พักอยู่ มันชื่อว่า B47 มันก็จะเป็นที่พักเหมือน boarding house เหมือนเป็น dorm อะไรเนาะ
อืม
เป็นห้องน้ำแชร์กันเหมือนเดิม คือแชร์ห้องน้ำเราก็จะมีห้องนอนเป็นห้องห้องเหมือนอยู่หออะฮะ
แอบหายากอยู่เหมือนกันนะ
เออ
ตอนขับเข้าไปแอบงงเหมือนกันแต่ว่าข้อดีของที่พักอันนี้ที่เราตั้งใจไว้คือว่ามันใกล้กับ
ใช่ ใกล้กับโบสถ์ใช่
โบสถ์ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ทุกคนจะต้องมาเพราะมันสวยมาก
ใช่ อันนี้เราก็เที่ยวแค่เหมือนโบสถ์เดินช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ใกล้ๆรอบๆเมืองนิดๆหน่อยๆ
อืม
อ่ะอันนี้ก็ถึงแล้วโรงแรมของเราที่จอดนะครับ ดู
ตอนแรกเรามาเหมือนเราเข้าผิดประตู
อ่า
ความจริงประตูไม่ใช่ประตูนี้ต้องไปอีกประตูหนึ่งแต่นี้ประตูร้านอาหาร
อ๋อ ก็คือเขาจะมีโซนทำอาหารมีโซน common room ตรงกลางคือ อารมณ์เหมือนอยู่หออ่ะ
อืม ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเดินทะลุไปนิดนึงเราก็เจอที่เช็คอินแล้วแต่ว่าเราดันมาเข้าประตูที่เป็นร้านอาหาร
อ่า
อารมณ์ของที่นี่มันจะแปลกๆนิดนึงนะ
การตกแต่งไงก็ดูการตกแต่งมันแต่ละห้องมันก็จะแบบแต่ละประเทศแต่ละหรือว่ามันจะเอาแบบธีมหนังมาเล่นหรืออะไรเงี้ยเนี่ย
<laughs> อืม
ก็เป็นเตียงสองเตียง
แต่ก็ต้องเดินออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอกอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ห้องน้ำก็มีประมาณ 2-3 ที่
ใช่แต่ก็ถือว่าสะอาดโอเค อ่ะ
เป็นห้องน้ำรวม
เก็บเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินกันต่อเนี่ยจากที่พักเราก็เห็นโบสถ์เลยเป็นไอคอนของเมือง Reykjavík หรือของประเทศ Iceland โบสถ์ตัวเนี้ยใครพอเป็นประเทศ Iceland พูดถึงโบสถ์ อันนี้คือเป็นโบสถ์ที่คนจะนึกถึงก่อน
อืม
แล้วก็เขาพยายามสื่อถึงคุ้นๆไหมพอนึกออกไหมว่ามันสื่อถึงอะไร
ที่เวลาเราผ่านไปตามหน้าพงหน้าผาหรือรอยแยกเนี่ยเราจะเห็นไอ้ตัวหินอันนี้ที่มันเป็นลักษณะหินหกเหลี่ยมเนี่ย
อ่า ใช่
เออ
นั่นแหละมัน represent สื่อถึงไอ้ตัว volcanic basalt
อ่าใช่
ก็คือแท่ง basalt เนี่ยแหละใช่ อันนี้ก็มาตามนี้เลย
ถ้าใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูตอนก่อนหน้านี้ครับมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เราไปเล่นน้ำตกแล้วมีหินบาซอลอันนี้อยู่
อ่า อันนี้ข้างในเขาก็จะทำให้มันเหมือน contrast นิดนึงคือข้างในให้ดูเรียบง่ายดู clean clean เป็นเหมือนมินิมอลหน่อย สำหรับจุดเด่นอีกอันนึงเนี่ยก็คือตัวของออร์แกนเดี๋ยวลองมาฟังดู สำหรับใครที่อยากเขามีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะช่วงกลางมิถุนาถึงปลายสิงหาถ้าใครสนใจก็ลองไปเช็คดูเขาจะมีเว็บไซต์ของตัวโบสถ์ของเขาตัวคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอยู่ราคาอยู่ประมาณ 2,500 โครนา Iceland นะครับ
ไอ้โบสถ์นี้ก็จะใกล้ๆกับแยกเนาะแล้วก็
ใช่
เรากำลังเดินต่อไปเหมือนเราจะแยกทางกันอันเนี้ย
อืม
พี่กับหมวกแยกกันแต่ว่าพี่อะเดินไปที่ตัว
อืม
concert hall
ตอนที่ตัวหมวกไปเนี่ย concert hall ไม่ได้เข้าไปข้างใน แต่เดี๋ยวอยากให้พี่โก้ช่วยรีวิวให้หน่อย
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ตรง Harpa นี้สักนิดหนึ่งคือหลักๆอ่ะมันเป็นเรื่องของดีไซน์เนาะที่มันสวยคราวนี้ตัวดีไซน์เนี่ย
อืม
มันถูกดีไซน์ขึ้นมาจาก ตัวหินบะซอลต์ของ Iceland นี่แหละ
อืม
แต่ว่าแฝงไว้นิดนึงคือที่เขาทำเป็นกระจกแบบมีแสงสอดเข้ามาเพื่อ represent ความเป็นแสงเหนือด้วย
อ่า
เพราะว่า Iceland เนี่ยที่เรารู้ๆกันก็คือแสงเหนือสวยเนาะ
อ่า
แล้วก็เกิดขึ้นบ่อย
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งความเก๋ก็คือตัว facade เขาเนี่ยมันประกอบไปด้วยกระจกที่มันแยกชิ้นกันถึง714ชิ้นด้วยกัน
อืม
นอกนั้นอื่นๆก็เป็น concert hall ที่ได้รับรางวัลในการออกแบบอีกด้วยหมวกไม่ได้เข้าไปใช่ไหม
ไม่ได้เข้าไม่เข้าเราดูแค่ข้างนอกไงแล้วเราก็เหมือนแบบตอนนั้นเริ่มเหนื่อยๆแล้วแหละใช้สกูตเตอร์ลองเล่นสกูตเตอร์แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้เข้าไป
พี่มีเข้าไปเดินเล่นอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนพวก art gallery นะ
อืม
ก็เหมือน concert hall เหมือนศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อะไรเงี้ย
อ่า
ที่มันจะมีร้านค้าอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืม
เอาจริงๆไม่ได้ใหญ่มากนะ
อืม
เล็กพี่รู้สึกว่าเล็กกว่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อีกนะ
อืม
ศูนย์ประชุมใหญ่กว่า
เนี่ยแต่มันได้วิวท่าเรือด้วยเนาะ
ใช่ใช่ตรงนี้สวยเฮ้ยตรงนี้พี่ชอบมากตอนที่เดินมา หลังจากนั้นถ้าเกิดเราเดินมาเส้นนี้แล้วเนี่ยหลุดไอ้ตรง concert hall ฮาป้านี่มาเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่ง
ใช่
iconic ใช่ไหมครับที่เราต้องมา
ใช่ใช่ The Sun of Voyage
นะ เป็นเขาเรียกอะไร installation art
ใช่ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมจะไปถ่ายรูปเป็น iconic อีกอันหนึ่ง ความหมายของมันเขาก็พยายามสื่อถึงแบบ Dream Boat Boat ที่แปลว่าเรือนะความฝันถึงความหวัง Dream of Hope
เป็นที่ที่ทุกคนต้องไปถ่าย
อ่า
มันก็ไม่มีอะไรอันนี้เป็นจุดเช็คอินแหละเอาจริง
ใช่
ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน
ถ้าใครขี้เกียจเดินก็ใช้ตะเกียตัวไอ้ตัวสกูตเตอร์แล้วก็ ขับกลับเมื่อกี้ก็แบบเฮ้ยมันทำความเร็วได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะแล้วมันไม่ต้องปั่นไงมันเหมาะกับเราเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ไกลนิดนึงอ่ะไม่ต้องถึงกับแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราแบบจอดจอดหยุดหยุดอ่ะอันนี้จะไม่ค่อยคุ้ม
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มเย็นแล้วเราตัดสินใจมาพิพิธภัณฑ์ Perlan
<laughs> เออ
ขอเรียก Perlan แล้วกัน
ตอนแรกก็คิดอยู่นานว่าจะมาหรือไม่มาดี ใช่ไหมตอนที่เราคุยกันแต่สุดท้ายก็อ่ะมาซะหน่อยไหนๆก็มาแล้ว อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร
ไม่เขาขายว่า มีแสงเหนือพอตอนนั้นเราไปแบบมันไม่มีแสงเหนือไง
<laughs>
นี่ได้ wristband มาหนึ่งอัน
ค่าเข้าต่อคนก็ประมาณสัก 1,400 บาท ถึง 1,500 บาทโดยประมาณ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ถ้าเป็นเงิน Iceland ก็ประมาณ 5,200 โครนา
อืม
นี่เขาก็จะแบ่งเป็นชั้นๆแล้วเขาก็มีแบบเรื่องของลาวาเรื่องของน้ำแข็ง แล้วก็สัตว์ต่างๆของ Iceland ก็รวมทุกอย่างอ่ะ เอาง่ายๆมันคือเหมือนพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
อืม
ใช่ไหมของบ้านเรา
ความจริงถ้าให้แนะนำพี่รู้สึกอย่างนี้ถ้าเกิดใครมีเวลาควรมาที่นี่ก่อนที่จะไปเดินทางรอบเกาะ เพราะว่าเราจะมีความรู้ติดตัวไปด้วย อ่า
ว่าอยากเห็นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่คือพอเราเดินครบเนี่ยมันกลายเป็นว่า พอเรามาเดินหลังจากที่เราได้ไปวนมารอบเกาะแล้วอ่ะเราเพิ่งมาเข้าใจว่าไอ้ส่วนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรหรือบางทีเราไปเจอนกเป็ดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เพิ่งมานั่งรู้ชื่อมันตอนที่เรามาอยู่ใน museum นี่ไง
อ่า อ๋อ อ๋อ
อืม
มี polar bear ให้ดู staff เขาจะมีอีกอันหนึ่งด้วยนะเป็น Ice Cave ให้เข้า Ice Cave ไปได้
โอ้ ไฮไลท์เลยอันนั้นอ่ะ
คือ Ice Cave เนี่ยมันของจริงอ่ะมันจะเข้าได้เฉพาะช่วงหน้าหนาว
อืม
อะไรอย่างนี้ถ้าใครแบบอยากจะเดินก็ลองเข้าไปได้
ถ้าเกิดใครไปได้ไปหน้าหนาวอ่ะคุณสามารถเข้าถ้ำไอ cave อันนี้ได้แต่พอดีด้วยความที่เราไปหน้าร้อนถูกไหมเราก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปที่ไอเคฟอันนี้
ครับ ใช่ เราก็เลยมาที่นี่
อืม อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดให้นั่งดูเรื่องของวาฬ
นี่อันนี้ไปดูวาฬ ก็มีแบบ จอให้ดูอันนี้ใกล้ๆเลยนะ จริงๆตัวมันอาจจะใหญ่อย่างนี้เลยก็ได้นะตอนที่เราเห็นตอนนั้นน่ะ
เออ
ลองย้อนกลับไปได้มันจะอยู่ใน EP ก่อนหน้า
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวน้องจิ้งจอก Arctic Fox ตัวสีขาวแต่ที่เราเจอจะเป็นขนน้ำตาลหน่อยนะฮะอันนั้นเราเห็นตัวเป็นๆ ตัวไม่ใหญ่นะเหมือนหมา อันนี้ก็เพนกวิน
เพนกวิน
ย้อนกลับมาหน่อยที่บอกว่าแกล้งเราคือ
ไอเคฟ
iCave เปิดวิดีโอให้ดูก่อนเนาะเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้ ในวิดีโออ่ะคนที่เข้าไปอ่ะมีเสื้อให้ เสื้อกันหนาวอ่ะ แล้วพอเราจะเข้าไปแม่งไม่มีแจกเสื้ออะไรให้เลย <laughs> ร้ายกว่านั้นคือพอเข้ามาปุ๊บ โบกมือ bye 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 เราก็ปิดประตู ความปิดประตูแล้วเราเดินออกไปไม่ได้ไง
อืม
ต้องพยายามหาทางออกก็คือต้องไปออกอีกจุดหนึ่ง
ก็ก่อนเข้าเขาจะเป็นเหมือนสาธิตว่าเข้าไปมันมีอะไรบ้างถูกปะแล้วก็มีการเตรียมตัวยังไงบ้างแต่ก็เหมือนที่หมวกบอก
แล้ว
อยู่ดีๆ staff ก็ยัดเราเข้ามาในไอเคฟเลย แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเราเลย
นำเสนอมากนะฮะ แต่ว่าไม่ดูชุดที่เราใส่เลยว่ามันแบบเห็นใส่อย่างนี้แต่เอาไม่อยู่อ่ะ
หนาวมากก็เอาจริงพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราก็ได้ประสบการณ์การเข้าถ้ำน้ำแข็งแหละนะในช่วงที่เป็นหน้าร้อนก็ยังได้เดินถ้ำน้ำแข็ง
ขอยืนตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
หนาวไหมฮะ
ไม่รู้แต่ว่า
เป็นไงคะไอเคฟ
หนาวชิบโป่ง นี่ขนาดเอาเสื้อมาแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวมัน
พี่ยุ้ยมันหนาว
เป็นเพนกวินละ มันจะเป็นอาคารประมาณ4ชั้นแต่ละชั้นมันก็จะแบ่งออกไปว่ามีเรื่องอะไร แล้วเขาก็มีพวกเนี้ย interactive ให้เราเล่นเปิดไปแล้วก็เห็นแล้วก็ให้หมุนให้อะไรเขาจะแบบให้ความรู้แหละ
อันนี้ดีพี่ว่าเขาดีไซน์พิพิธภัณฑ์ดีนะ แล้วก็ตัว interactive แต่ละอย่างที่เขาให้เราเล่นพี่ว่าใช้ได้เลย อย่างนี้ก็เป็นเกม
เมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากจะเอากลับบ้าน
<laughs> อย่างนี้ก็เป็นเกม tracking นิ้วเราอะไรอย่างเงี้ยในการ control นะเนาะ
อ่า
มาตรฐานฝรั่ง เขาดีอะในการดีไซน์พวกนี้นะพี่ว่านะก็เพลิดเพลินนะครับพอได้เข้าไปก็เพลิดอย่างอันนี้ก็ทำเป็นเหมือนน้ำตก
อ่า
นะครับแต่ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ยิงมา
แล้วก็ข้างนอกมันก็จะเป็นระเบียงสามารถเดินวนได้แบบ360เนี่ย
ก็จะเห็นเมือง Reykjavík ทั้งเมืองเลย
แล้วเขาก็จะมีป้ายว่าตรงนี้คืออะไร โบสถ์อะไรอยู่ตรงไหน
แล้วก็อันนี้ดึกแล้วนะความจริงเห็นสว่างนี้นี่คือดึกแล้วนะ
ใช่
3 ทุ่มนะ
ใช่ สุดท้ายก็จบวันเราก็ ตอนนั้นเราก็ตะเวนหาของกินตอนนั้นหายากเหมือนกัน
ตะเวนหาของกิน
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เที่ยวอะไรเยอะเนาะไปเที่ยวในเมืองเดินเล่นซื้อของอะไรอย่างนี้แล้วก็เที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยหรือว่าถ้ามีคอมเมนต์คำถามหรืออะไรก็ลองดูมาพูดคุยกันนะฮะสำหรับทริปวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูว่าพรุ่งนี้ EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ